ไฟก็มากลางตลาดเลยนะคะตอนนี้รถไฟผ่านไปแล้วนะคะต้องกลายเป็นตลาดตามปกติค่ำคืนนี้เราจะไปล่องแม่น้ำแม่กลองกันนะคะ เพื่อหาชมดูหิ่งห้อยนะคะ
อย่างกับไอ้ไฟนั่นเลย A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
นาโนคิดสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เด็กๆน้องๆ แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองทางบ้านด้วยนะคะ วันนี้ช่อง NaNo Kids นะคะ พามาเที่ยวจังหวัดสมุทรสงคราม แล้วที่นี่นะคะก็คือสถานีแม่กลองเป็นสถานีรถไฟนะคะ แม่กลองนะคะ ตรงนี้ที่แม่จ๋ายืนนี่นะคะ วันนี้พาเด็กๆมาดูตลาดร่มหุบ ร่มหุบมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวแม่จ๋าอธิบายนิดนึงก่อนนะคะ ตอนแรกนะคะ มันก็จะเป็นตลาดธรรมดาธรรมดาเลย มีแม่ค้าขายของ แล้วก็มีร่มเต็มไปหมดเลย แล้วอยู่ดีๆ รถไฟก็มากลางตลาดเลยนะคะผ่าทะลุตลาดเลย แม่ค้าเขาจะรีบหุบร่มหุบร่มหุบร่ม แล้วรถไฟก็ผ่านไปเลย ผ่านไปได้ค่ะ หลังจากนั้นแม่ค้าก็จะกางร่มตามปกตินะคะ ตอนนี้รถไฟผ่านไปแล้วนะคะ ก็กางร่มกลายเป็นตลาดตามปกติค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือห้องจำหน่ายตั๋วเดินรถนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะมาบอกตารางเดินรถให้นะคะ นี่มาทางนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สถานีแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ เราจะเดินทางไปเรื่อยๆ จนสุดสายเลยที่สถานีบ้านแหลมสมุทรสาครนะคะ ใช้เวลาทั้งหมดจากแม่กลองมาถึงบ้านแหลมเนี่ยทั้งหมดก็ 1 ชั่วโมงนะคะ สำหรับค่าโดยสารนะคะ เริ่มจากสถานีแม่กลอง ถ้าประมาณ 3 สถานีแรกก็ประมาณ 3 บาทค่ะ หลังจากนั้นก็ 4-5 สถานีต่อไปก็ประมาณ 6 บาทนะคะ สถานีเหล่านี้ก็ประมาณ 9 บาทนะคะ จากแม่กลองมาส่วนสถานีสุดท้ายนะคะ จากแม่กลองมาบ้านแหลม ตรงนี้ก็เพียง 10 บาทเท่านั้น ใช้เวลาตั้ง 1 ชั่วโมง เสียค่าโดยสาร 10 บาท คุ้มค่าจริงๆเลยนะคะ แถมได้ดูชมวิวบรรยากาศรอบๆอีกด้วยนะคะ และตรงนี้นะคะก็คือหัวรถไฟจำลองนะคะ ที่สถานีแม่กลองของเราเนี่ยเพื่อให้เด็กๆได้มาลองเป็นคนขับรถไฟดูนะคะ แล้ววันนี้พนักงานหญิงคนขับรถไฟปันนาจะมาเป็นคนขับรถไฟค่ะ
ขับเลย
รถไฟก็จะมาสุดสายที่สถานีแม่กลองแห่งนี้นะคะ นี่คือสุดสายเลย ต่อจากนี้ก็จะเป็นแม่น้ำแม่กลองแล้วค่ะ
อันนี้มันคือของเล่นโบราณของเล่นอะไรหรอคะ
อ๋อใช่ใช่อันนี้เหรอลูก อันนี้มันคือของเล่นโบราณนะคะอันนี้หยิบมาเลย หนูลองหมุน มันจะมีเสียงเห็นไหม อุ้ยฟังไปฟังมาเหมือนเสียงกบหลังฝนตกเลย นี่เป็นของเล่นโบราณนะลูก ปั่นแล้วดังวิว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 
แม่นี่ตัวอะไรคะ
อันนี้นะคะก็คือ ปลาทูแม่กลองหน้างอคอหักแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยดูสิคะ กอดเลย ใหญ่กว่าปันนาอีก ที่เราเดินมาเจอกับร้านขายของเล่นนะคะ เอาเด็กๆดูสิเด็กๆอยากได้อันไหนหรือเปล่าคะ มีอะไรเอ่ย อยากได้ไหนครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ คนละ1ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูในตลาดอัมพวากันต่อนะคะ ว่าจะมีสินค้ามีของเล่นน่ารักขนาดไหนนะคะ ไปกันจ้า คนละชิ้นแล้วเด็กๆอ่ะไปกันเลย เดี๋ยวแม่จ๋าซื้อให้อีกค่ะ เห็นแล้วหิวข้าวเลยนะคะ แต่ว่านี่ไม่ใช่ปลาทูจริงนะคะ อันนี้เป็นปลาทูแม่กลองที่เป็น กุญแจนะคะ อันนี้นุ่มๆนะ นุ่มๆบีบได้เลย เหมือนจริงเลยนะคะแม่จ๋าเห็นแล้วหิวเลย มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ และก็ตัวใหญ่มาก ใหญ่ยักษ์เลยนะคะเนี่ย อันนี้ขนมโบราณเลยนะคะโอ้ยอันนี้แม่จ๋ากินตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
อ๋อ เอาอันนี้ด้วยขนมผิง แม่จ๋ากินตั้งแต่เล็กๆเลยไม้ยมเชื่อมที่เสียบไม้อย่างนี้นะคะ เด็กๆอยากกินอันไหนไหมคะ
หนูอยากกินอันนี้
น้องอยากกินอันนี้เหรอ นี่โอ้อันนี้ฝรั่งนี่หมากฝรั่งนี่นานมากเลยหมากฝรั่งรสมิ้นท์ อันนี้เก่าแก่มากเลย
เอาอันนี้
อันนี้เป็นหมากฝรั่งตรานกแก้วนะคะ
เอาอัน นี้
โอ้โหหาที่อื่นไม่ได้เลยนะเนี่ย
เอาอัน
หาได้แต่ที่นี่นะคะขวดนมเด็ก วิตามินซี โอ้น่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้ก็นานแล้วเหมือนกันนะเนี่ยคะลักกี้เนี่ย เป็นเม็ดเป็นสีเป็นสีด้านในตั้งแต่แม่จ๋าเล็กๆเหมือนกันเลยเนี่ยโอ้โห อันนี้แม่จ๋าไม่เคยเจอเลยนะคะ สบู่ปลาทูของฝากจากอัมพวานะคะ ปลาทูมีหลายสีเลยนะคะ สีเขียวสีฟ้า น่ารักเลยนะคะ นี่เป็นหนอนนะคะ ที่เขาปั้นกับมือแล้วก็จริงๆแล้วมันเป็นกิฟต์นะคะ น้องปันนาเลือกหนอน น้องปันโนก็มีด้วยนะคะ แล้วก็น้องลูกอินก็ถือไปเต็มเลย วันนี้แม่จ๋าเอาใจเด็กๆ ซื้อกิฟต์ไปให้เยอะแยะเลยค่ะ เดินเที่ยวร้อนๆนะคะ ก็ต้องแวะพักกินไอติมหลอดกันหน่อยนะคะ มีหลายสีเลย เหลืองเขียว ฟ้า แดง เอาสีอะไรกันบ้างคะ เดี๋ยวแม่จ๋าปั่นให้นะ นี่ อาจจะดูเหรอเดี๋ยวแม่จะอุ้ม เอาละนี่นะคะ ที่ตลาดน้ำอัมพวา อันนี้สีเขียวนะคะ ปันนาเอาสีเขียวค่ะพี่
เอามาเขียนรู้เหมือนกัน
อันนี้สีฟ้าเหรอลูกหนูฟ้าเหรอครับ น้องปันโนสีฟ้า ได้แล้วสีเขียว อันนี้เอาสีฟ้าค่ะ เดี๋ยวลูก ว้าว ลูกอินเลือกสีเขียว ได้คนละหนึ่งแท่ง อร่อยไหมคะ ยายถือไหมล่ะ ตลาดน้ำอัมพวา ตอนนี้เราเดินขึ้นสะพานนะคะ เดี๋ยวจะไปดู คลองกันแล้วก็มีเรือ แล่นเยอะแยะเลยนะคะ อ้าว ด้านนู้นเลยค่ะ เรือนะคะที่แล่นชมคลองแห่งนี้นะคะสองฝากฝั่งตอนนี้ก็คือบรรยากาศของตลาดน้ำอัมพวาในตอนเย็นๆแบบนี้ไม่มีแดดแล้วนะคะ แล้วก็จะมีบริการเรือนะคะ ซึ่งทุกคนที่อยู่ในเรือก็ใส่เสื้อชูชีพกันทุกคนเลย เดี๋ยวก็จะไปล่องเรือแถวนี้ชมบรรยากาศกันนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีเรือ
ไอ้ค่ะ
ขายอาหารนะคะ ตามสไตล์ของตลาดน้ำนะคะ โอ้โหนี่เป็นขนมลูกชุบนะคะ เวลาเราเห็นลูกชุบทั่วๆไปเนี่ยมันก็ลูกเล็กๆน่ารักน่ารักเลยนะ แต่นี่ลูกใหญ่เลย กินลูกเดียวอิ่มเลยนะคะ ลูกชุบมีหลายลูกเลย
Hey! Run, run, I can run. Jump, jump, I can.
อันนี้ชื่อขนมปลาไทยากินะคะ ซึ่งก็มีไส้ข้างในไส้แฮมชีสฝอยทองบลูเบอรี่สตรอเบอรี่แล้วก็ชาเขียวนะคะ น้องปันนาจะเลือกไส้อะไรคะ
ไส้สตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่เหรอคะ ได้เลยปันโนเอาไส้อะไรครับ ไส้อันนู้นคือแฮมชีส
โนชอบไส้ชีส
โนจะเอาไส้ชีสเหรอครับ ได้เลยครับ อันนี้แม่น้ำอะไรคะเด็กๆ
แม่ตอน
อันนี้แม่น้ำแม่กลองนะคะ เดี๋ยวค่ำคืนนี้เราจะไปล่องแม่น้ำแม่กลองกันนะคะ เพื่อหาชมดูหิ่งห้อยนะคะ เดี๋ยวไปกับพวกเรานะคะ วันนี้เปิดประสบการณ์เด็กๆนะคะ นั่งเรือล่องแม่น้ำแม่กลองนะคะ บรรยากาศค่ำๆอย่างนี้ อากาศดีมากเลยค่ะโอ้ยคลื่นแรง ตอนนี้นะคะ จากแม่น้ำแม่กลองสายหลัก เราก็กำลังแยกเข้าไปในคลองสายรองลงมาแล้วนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นหิ่งห้อยกันแล้วค่ะ เห็นสะพานอยู่ข้างหน้าด้วยนะคะ สวยงามเลย ตอนนี้เราดับเครื่องเรือแล้วนะคะ จาก แม่น้ำสายหลักคือแม่น้ำแม่กลองนะคะ ตอนนี้เราเลี้ยวเข้ามาในคลอง ซึ่งเป็นสายน้ำที่เล็กลงนะคะ นี่คือคลองไทรอ้อมนะคะ เดี๋ยวเราซุ่มดูอยู่ตรงนี้ว่าเดี๋ยวเราจะเห็นหรือว่าไม่เห็นหิ่งห้อย เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ ตอนนี้หิ่งห้อยก็บินเข้ามาในเรือของเราเลยนะคะ เกาะที่มือด้วยนะคะ หิ่งห้อยเป็นแมลงตัวน้อยๆที่ผลิตแสงไฟในตัวเองได้เลยนะคะ ในที่มืดๆก็จะเห็นไฟกระพริบกระพริบเลยจากหิ่งห้อยค่ะ โอ้โห นี่นะคะ ในต้นลำพูนะคะ ก็จะมีไฟแวบๆมีแวบๆแวบๆเหมือนไฟคริสต์มาสเลยนะคะ เต็มเลย
ไม่เหมือนบ้านย่าบินเนาะที่มีเกาะ
เต็มเลยนะคะ โอ้แวบๆเลย เห็นแวบๆในกล้องเลย ครับ เห็นแวบๆในกล้องเลย โอ้ด้านบนก็สวย แวบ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 
ให้น้องเข้าไปใกล้ๆหน่อย
ต้นต่อไปก็เยอะเลยนะคะ อ๋อ วันนี้เด็กๆเห็นหิ่งห้อยเยอะไหมคะ
เห็นค่ะ
เยอะเลยใช่ไหมคะ
เห็นเยอะครับ
เห็นเยอะเลยเหรอครับ แล้วหิ่งห้อยมันมีแสงไฟไหมครับ
มี
แล้วมันยังไงเอ่ย มันแวบๆยังไงเอ่ย แวบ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 นะครับ แล้วหิ่งห้อยเนี่ยมันชอบอยู่ที่ต้นอะไรคะ ลำพูนะไม่ใช่ลำพูนนะ ต้นลำพูนนั่นมันเป็นจังหวัดนะคะ ชอบอยู่ที่ต้นลำพู ซึ่งลำพูเนี่ยมันก็อยู่ริมน้ำแม่น้ำแม่กลองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแม่จ๋าพาเด็กๆมาเปิดประสบการณ์ที่จังหวัดสมุทรสงครามกันนะคะ วันนี้นะคะเราเริ่มต้นด้วยการเที่ยวแบบวิถีชาวบ้านเลยนะคะ เราเที่ยวที่ตลาดร่มหุบ แล้วก็มาตลาดน้ำอัมพวา แล้วปิดท้ายด้วยลงเรือล่องแม่น้ำแม่กลองนะคะ ไปชมหิ่งห้อยข้างทางสองข้างทางเลย หิ่งห้อยมีเยอะไหมคะเด็กๆแล้วหิ่งห้อยสวยไหมคะเด็กๆ
เยอะค่ะ สวยมาก
สวยมากเลยนะคะ หิ่งห้อยเนี่ยอยู่ที่ต้นลำพูสองข้างทางเลย สวยมากเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจบคลิปกันค่ำมืดเลยนะคะ เพราะว่าเราไปซุ่มมองหิ่งห้อยมานะคะสำหรับวันนี้มืดแล้วเราก็คงต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเราสักนิดหนึ่งนะคะ สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้ง ทริปหน้าเราจะพาเด็กๆ ไปเปิดประสบการณ์ที่ไหน รอติดตามชมกันนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ Nano Kids สวัสดีค่ะ อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนนะคะ มืดแล้ว